ในสมรภูมิสงครามความขัดแย้งต่างๆ ทั่วทุกมุมโลก อากาศยานไร้คนขับ หรือโดรน มีบทบาทอย่างมากในสงคราม ทั้งทางด้านการสอดแนม การโจมตี หรือแม้กระทั่งการพลีชีพ ทางกองทัพไทยเองก็เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ จึงได้มีการศึกษาค้นคว้า วิจัย และผลิตเองภายในประเทศมากมายหลายรุ่น เพื่อนำมาใช้งานในกองทัพ เพื่อพึ่งพาตนเอง และลดการนำเข้าจากต่างประเทศ โดยล่าสุดถือเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าของไทย และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ กองทัพไทยได้มีการจัดซื้อจัดหา อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน ที่ผลิตเองภายในประเทศหลายโครงการ โดยหนึ่งในโครงการที่น่าสนใจ คือโครงการจัดซื้ออากาศยานไร้คนขับ ติดอาวุธแบบพลีชีพ แบบ KB5E จำนวนอีก 10 ระบบ เพื่อนำมาใช้งานในกองทัพ โดยโดรนแบบ KB5E เป็นอากาศยานไร้คนขับพลีชีพ คามิคาเซโดรน ในตระกูล KB หรือคามิคาเซบอมเบอร์ ที่พัฒนาเองในไทย อากาศยานไร้คนขับพลีชีพ KB5E ติดตั้งหัวรบน้ำหนัก 5 กิโลกรัม มีรัศมีการทำลายที่ 280 เมตร ความเร็วการบินโคจรเข้าสู่เป้าหมายที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีความเร็วในการบินพุ่งเข้าโจมตีเป้าหมายที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยการบินไกลที่ 150 กิโลเมตร และอีกรุ่นคือ KB10G มีน้ำหนักระบบที่ 40 กิโลกรัม ปีกกว้าง 1.7 เมตร ติดตั้งหัวรบน้ำหนัก 10 กิโลกรัม มีรัศมีการทำลายที่ 350 เมตร ความเร็วการบินที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีความเร็วในการบินพุ่งเข้าโจมตีเป้าหมายที่ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยการบินไกลที่ 500 กิโลเมตร นำวิถีด้วยระบบ GPS มีรูปแบบการติดตั้งชุดขับเคลื่อน 2 รูปแบบคือ เครื่องยนต์น้ำมัน KB10G และแบบมอเตอร์ไฟฟ้า KB5E เป็นผลงานวิจัยของโรงเรียนนายเรืออากาศ ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนายุทโธปกรณ์กองทัพอากาศ โดยมีกรมสรรพาวุธกองทัพอากาศทำการพัฒนาหัวรบสำหรับยานโดรนพิฆาตรุ่นนี้ ยานโดรนพิฆาต KB10G และแบบ KB5E ได้ผ่านขั้นตอนการบินทดสอบข้างต้นแล้ว สามารถทำระยะทางบินได้ตามการออกแบบ และกำลังเข้าสู่กระบวนการเตรียมสายการผลิตเองภายในประเทศ เพื่อใช้ในประจำการในกองทัพต่อไป
เราอยู่ข้างหน้ากับบูธของ ATIL ครับผมขึ้นมา ทีนี้บูธ ATIL เนี่ยเขาเป็นใครแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกันยังไง วันนี้ผมอยู่กับตัวแทนของบริษัท ATIL เหมือนกันครับคุณโน้ตเราเปิดได้ตามตัวเองนิดนึงครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมปิยพงษ์ปานหยวกนะครับ หรือโน้ตนะครับ ตอนนี้เป็นบอร์ดบริหารของทางบริษัท Aero Technology Industry ครับ หรือเรียกสั้นๆ ง่ายๆว่า ATIL นะครับ
ครับพวกเราก็จะเรียกกันติดปากว่า ATIL ATIL นะเพราะว่ามันก็สะดวกดีขึ้นมา
ครับ
ทีเนี้ยวันอย่างเราเริ่มต้นกันมายังไงครับเนี่ยคุณโน้ตพอจะเล่าได้ไหม
อันนี้ต้องเท้าความไป จนถึงปี 2562 นะครับ ซึ่งทางบริษัทเรานะครับ ก็ได้มีความร่วมมือกับทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับ เป็นการร่วมมือนะครับในการถ่ายทอดองค์ความรู้การวิจัยนะครับ เกี่ยวกับอากาศยาน
การวิจัยพัฒนา UAV ด้วยกันใช่ไหมครับผม
ไร้คนขับใช่ครับในการถ่ายทอดการออกแบบนะครับ ทางด้านอากาศยานไร้คนขับนะครับ
ซึ่งช่วงนั้นไอปี 62 เนี่ยถ้าเกิดสังเกตจำกันได้คือปี 62 คือพรบเพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆเลย
ใช่ใช่ครับ
ขึ้นมายังสดร้อนเลยนี่ก็คือเราก็ปั้นกันมาตั้งแต่ตอนนั้น
ครับ ใช่ครับแล้วก็หลังจาก
ครับ
ถ่ายทอดเทคโนโลยีเรียบร้อยนะครับ ทางนักวิจัยสทปเองเนี่ยก็ได้ผลิตแล้วก็สร้างตัวอากาศยานไร้คนขับนะครับ ซึ่งก็คือโมเดล DP20 ขึ้นมาครับพี่เป้
ไอตัว DP20 ก็อยู่ตัวกลางด้านหลังสุดตัวใหญ่ๆนั่นเลยครับผม
ใช่ครับก็คือลำกลางนี้นะครับก็ได้ทำการผลิตเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้ทำการทดสอบเบื้องต้นในด้านสมรรถนะที่สำคัญนะครับ ให้กับทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ แล้วก็ทางกองทัพบกได้ชมไปในขั้นต้นเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมซึ่งมีการบินก็บินทดสอบจริงบินทำภารกิจจริงบินดินในพื้นที่จริงหลายๆอย่างขึ้นมาเลยซึ่งมาแต่ที่นี่
ครับ ครับ
DP20 เองเนี่ยตัวนั้นนะเราสังเกตมันตัวมันใหญ่ๆทีเนี้ยผมไม่เอาวันไหนวันนี้เราเป็นงาน Defense 2023 มันดูจาก
ครับ
product ใหม่ล่าสุดของเราก่อนดีกว่าเพราะมันเพิ่งจะออกตัวงานนี้
ได้เลยครับ ครับ
วันเห็นวันแรกนี่มีรัฐรมวกหก็เพิ่งมาเปิดป้ายโชว์
ครับท่านก็ให้เกียรตินะครับ เพราะว่านโยบายของรัฐมนตรีในปัจจุบันนะครับ ก็ได้สนับสนุนนะครับสินค้าที่เป็นของไทยนะครับสำหรับ dp18a นะครับก็ถือว่าเป็นโมเดลใหม่ของโลกนี้นะครับ เป็นลำแรกที่หางจะเป็นลักษณะตัว X นะครับ X tail นะครับ
หางสังเกตแผนหางด้านหลังปกติบางทีเป็นแผนหางเรียบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คือมารุ่นเก่าๆเป็นหางเรียบถ้าเกิดดูจาก dp16 ตัวเก่าเนี่ยยังใช้ทรงแผนหางเรียบอยู่
ครับตัวนั้นจะเรียกเป็น Twin Boom นะครับซึ่งเป็นรุ่นเก่านะครับ
ครับผม
แล้วก็เราได้พัฒนามาเป็น
ครับ
V-tail
ครับ
นะครับก็คือตัว DP20 นะครับแล้วก็ในปัจจุบันนะครับก็จะเป็น
ครับผม
X-tail นะครับ
ครับแล้วเห็นตรงนี้ขึ้นมาเราเห็นมี pop-up เนี่ยขนาดก็ใหญ่พอสมควรเลยปีกนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
ประมาณ 9 เมตรนะครับปีก 9 เมตรครับ wingspan 9 เมตรลำตัวยาว4
wingspan นะ9 เมตร
เมตรนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะบินได้ไกล 150 กิโลเมตร
ครับก็คือบินได้ 150 กิโลเมตรก็บินได้นานคือมันถือว่าเป็น
นะครับ ครับ
UAV ที่กันขนาดกลางขึ้นไปเลยล่ะขึ้นมา
ใช่ครับ แล้วก็สามารถบรรทุก ลูกจรวดได้ 4 ลูกนะครับตัวนี้
มี payload
ระยะปฏิบัติการ endurance อยู่ที่ 12 ชั่วโมง
อ๋อข้างล่างนี่ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถ้า
ครับ
full load ด้วยตัว ลูกจรวดนะครับ ที่ 4 ลูกก็จะได้ 6 ชั่วโมง
อ๋อก็ลดลงหน่อยคือมันแบกของเยอะขึ้นนะใช่ไหมแบกของเยอะขึ้นมาถ้าเกิดบินตัวเปล่าก็บินนานหน่อย
นะครับ ใช่แบกของหนักขึ้นนะครับ ใช่ครับ 12 ชั่วโมงนะครับ
ใช่ไหม แล้วแต่ภารกิจถ้าบินตรวจใช้ก็ไม่ต้องติดอาวุธก็บินยาวๆไป
ถูกต้อง ใช่ครับ ตัวนี้สามารถใช้ในการลาดตระเวน ได้นะครับ เพราะว่าบินต่อเนื่องได้ถึง 12 ชั่วโมงนะครับ
12 ชั่วโมงนี่ก็ครึ่งวันเต็มๆเลยนะขึ้นมา
ครับ ใช่ครับแล้วก็ภารกิจนอกเหนือจากภารกิจทางทหารแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของการลาดตระเวนดูพื้นที่นะครับดูไฟป่าดูน้ำท่วม
ครับ อ๋อ
ภัยพิบัติต่างๆนะครับ
มีกล้อง EOR นี่เห็นเป็นโดมอยู่ข้างหน้าเลยขึ้นมาเนี่ยขึ้นมา
ใช่ครับ ครับปฏิบัติงานได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนอีกด้วยนะครับ
เห็นเรามีตัวลูกเหมือนอาวุธนำวิถีอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะเห็นมาเป็นตัวจำลองขึ้นมาเนี่ยเห็นผมสังเกตดูอ่ะมันต่างจากปีก่อนที่ผมเห็นกับ
ครับ
DP20A นิดนึงก็เป็นจรวดกันเป็นระเบิดกันคนละรุ่นเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ตัวนี้เป็นตัวระเบิดแบบนำวิถี
ระเบิดนำวิถีอ๋อ
ครับซึ่งเราได้ทำการทดสอบไปเมื่อต้นปีนะครับที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่นะครับ
อ๋อต้นปี อ๋อ โอเคก็คือทดสอบทิ้งทดสอบยิง
ตัวนี้ ใช่ครับ
ทีนี้
นำวิถีด้วยแสงเลเซอร์นะครับแล้วก็
ก็คือมีเลเซอร์ชี้เป้าขึ้นมาแล้วระเบิดก็ล่อนลงที่นั่นตำแหน่งนั้น
ใช่ครับ ลงที่ตำแหน่งที่กำหนดไว้ 100%ครับ
โอเคก็ถือว่าเหมือนกับ proof ให้เห็นนะครับผม
ครับ
ได้ทีนี้ก็นี่คือที่เหมือนกับเป็นตัวไซส์กลางขึ้นมาทีนี้ไหนๆเรามาอุตส่าห์ไหนมาถึงบูธนี้แล้วขอดูตัวใหญ่หน่อยได้ไหมครับผม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ได้ อย่างไหนเราจะเห็นตัวใหญ่เพราะว่าตัวใหญ่ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหปีกตัวอย่างใหญ่ full load เต็มที่เหมือนกับเป็นความภาคภูมิใจอันหนึ่งที่แบบเราพยายามปลุกปั้นกันมาก็เป็นหลายๆปีเลยนะผมเท่าที่ผมจำได้กว่าตัวนี้กว่าจะเรียบร้อยเนี่ย
ครับตัวนี้ ใช้เวลาประมาณ3 ปีนะครับ3 ปี
3 ปี3 ปีเต็มเลยเนี่ย
ครับตอนนี้ก็เสร็จจำนวน2ลำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สองลำนี้ก็คือแบบเราทำขึ้นมาคือเราก็ไปเป็นวิศวกรร่วมกันทำร่วมกันสร้างแล้วก็ไปบิ้วกันมันขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ ครับตัวนี้อย่างที่เคยเรียนเมื่อปีที่แล้วนะครับ เป็นการออกแบบของนักวิจัยของไทยเรา
ครับผม
นะครับในการเป็นตัวหางเป็นรูปตัว V shape นะครับทำให้การเคลื่อนที่ไปในอากาศเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการส่งกำลังบำรุงในการซ่อมเนี่ยก็จะง่ายกว่าเดิม
ครับเพราะว่าเราดีไซน์จากในประเทศไทยเราก็มองว่าเฮ้ยอุปกรณ์ไหนที่มันจะหาได้ทำอะไรได้ขึ้นมามันก็เรียกว่าลดภาระการส่งกำลังบำรุงไปบางส่วนแล้วกัน
นะครับ ครับ ครับ ใช่ครับ แล้วก็ลดการนำเข้าในอนาคตนะครับ เพราะว่าทาง ATIL เองเนี่ยเรามีโรงงานผลิตนะครับ ซึ่งเราก็จะประกอบรวมในประเทศนะครับอันนี้คือผลผลิตจากงานวิจัยนะครับแล้วก็นำมาสู่ในเรื่องของการร่วมทุนนะครับ
ครับ อืม
เพื่อนำไปสู่ในเชิงพาณิชย์นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือตอบสนองนโยบายของรัฐบาลนะครับ ในเรื่องของการลงทุนก็ดี หรือว่าการสนับสนุนทางด้านเทคโนโลยีก็ดีนะครับ
ครับก็เหมือนกับเป็นการพึ่งพาตัวเองอะคือเราเริ่มทำ UAV ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันก็คงจะยากแต่นั่นหมายความว่าเราก็พยายามบูรณาการจากคนเจ้าของเทคโนโลยีหลายๆอย่างด้วย
ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็คือทางเทคนิคก็จะเรียกว่า
ใช่ไหม
jump start นะครับ
อ๋อ jump start
เราไม่มีเวลาที่จะมาเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้เทคโนโลยีต่างประเทศ แล้วก็มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคนไทยนะครับ
ครับ
แล้วก็พัฒนาต่อยอดนะครับ โดยอย่างในโครงการนี้ก็คือการออกแบบแผนหางใหม่
ครับ
นะครับ
อย่าง DP20A 20 ตัวเนี้ยขึ้นมาดูสเปคดูจากอะไรครับมาขนาดมันใหญ่กว่าอีกลำหนึ่งค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยจริงไหมฮะเนี่ย
ครับ
ขึ้นมา
ตัวนี้มีระยะการบินเนี่ยได้ประมาณ 200 กิโลนะครับ
ครับ
ที่เราบินเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
อือฮึ
ชั่วโมงบินในการปฏิบัติงานอยู่ที่ 24 ชั่วโมง
อ๋อก็คือบินอันนี้เหมือนบินค้างฟ้าค้างวันได้เลยนะฮะ
นะครับ บินค้างฟ้าครับทั้งวันทั้งคืนฮะเพราะว่าตอนที่เราทดสอบเนี่ยได้
ครับ
15 ชั่วโมงแล้ว แต่ว่าต้องร่อนลงก่อนใช่เพราะว่ามีการฝึกคอบบ้าโกที่ลพบุรีครับ
ครับ ก็ยังสบายๆอยู่ อ๋ออันนั้นคือหยุดภารกิจด้วยตัวเองไม่ได้เกี่ยวอะไร
ทีนี้ ใช่ครับก็คืออยู่ที่ 15 ชั่วโมงนะครับในวันนั้นนะครับ
ครับ อ๋อก็15ชั่วโมงก็คือบินมาแต่จริงๆก็ยังบินได้อยู่
บินได้อยู่ครับ
ครับจริงๆถ้าเกิดสมมติบิน loitering หรือบินวนอยู่ได้เรื่อยๆขึ้นมาตัวรักษาพื้นที่นี่ก็มันก็เหมาะกว่าเครื่องบินปกติเยอะเลยเพราะว่านักบินไม่ล้า12 ชั่วโมงนี่
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นกล้องส่วนใหญ่ตัวนี้ลำนี้คือถ้าอันนี้ปีก9เมตรอันนี้ก็ปีกก็ใหญ่กว่ากันเยอะเลย
ครับผม
น่าจะ 15น่าจะ10 15 16เมตรได้มั้งเนี่ยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ เห็นมีลูกจรวดติดอยู่ด้วยแต่เป็นจรวดคนละรุ่นอันนี้เหมือนจะเห็นโชว์มาอยู่
ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นจรวดที่เราผลิตประกอบรวมร่วมกับทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับซึ่งเราก็ใช้
ครับ
Facility แล้วก็นักวิจัยของทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่นครสวรรค์
ครับ ครับ
นะครับนอกจาก
ก็อย่างเราไหนๆคือเรามี facility อยู่นะขึ้นมาแล้วว่ามันก็ทำได้ปลอดภัยกว่าดีกว่าจะไปสร้างโรงงานวัตถุระเบิดแยก
ใช่ครับ ครับ อ๋อใช่ครับใช่ครับตรงนี้ก็สามารถประหยัดงบประมาณของทางภาครัฐแล้วก็ใช้สิ่งของที่เรามีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดนะครับแล้วก็นอกจากมาประกอบแล้วเนี่ยก็ได้รับถ่ายทอดองค์ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญในการประกอบการผลิตแล้วก็การทดสอบนะครับโดยมีเครื่องมือพิเศษของบริษัทครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ คือจริงๆมันก็ต้องเข้าใจบางอย่างเหมือนกันคือบางอย่างเนี่ยบางคนว่าผลิตเองตั้งแต่ต้นจนจบได้ไหมอย่างที่ว่าแหละคือเราก็ต้องจำสตาร์ทอีกอย่างถ้าเรายังประกอบได้ไม่ชัดเจนไม่มีมาตรฐานพอเนี่ยการผลิตทุกอย่างขึ้นมามันก็ยิ่งมีความเสี่ยงจริงไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ขึ้นมาแล้วก็สามารถเริ่มต้นจากตรงนี้ได้
ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามันแบบเหมือนเคยออกงานหลายครั้งเหมือนกันนะฮะเนี่ยใช่ไหม
ครับ ครับตรงนี้แหละฮะที่ไปทดสอบในการปล่อยระเบิดแบบนำวิถีที่จังหวัดลพบุรีนะครับที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่นะครับ
อ๋อ ครับผม อ๋อที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่
ครับ
ก็เหมือนกับบอกว่าจริงๆอ่ะคือเรื่องอาวุธกับเรื่องแพลตฟอร์มเนี่ยมันคือจริงมันแยกกันเพราะอาวุธมันใช้ร่วมกันได้แพลตฟอร์มก็แยกกันได้
ใช่ครับ ครับ
อย่างตอนนั้นที่เกิด DP 20หรือ DP 18ตอนนั้นยังไม่มาแต่เราอยากทดสอบอาวุธระเบิดหรือจรวด
ครับ ครับก็ใช้ตัว dp16 ได้ครับใช่ครับใช่ครับ
เราก็ใช้ตัวนี้กันก็ได้เหมือนกัน ใช่ dp16 นี่ตัวไหนถ้าเกิดเปรียบเทียบเนี่ย DP 20อาจจะยังไม่นับเพราะว่าเราเพิ่งสร้างใหม่แต่ถ้าเกิดสมมติในตลาดต่างประเทศเนี่ยเราก็เห็นทรงคล้ายๆกันนี้อยู่เหมือนกันเหมือนไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับตัวนี้ก็คล้ายๆกับทาง
ครับ
TB2 นะครับของทาง
อ๋อของตุรกีใช่ครับผมเป็นเรื่องของสเปคขึ้นมาเหมือนกันถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดผมเปรียบเทียบอย่างสามลำเนี้ย
ตุรกีใช่ครับใช่ครับ ครับ
สเปคลำไหนสูงสุดครับผม
ต้องเป็น DP20 นะครับ
ตัวใหญ่สุดนะเนอะใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า DP20 เนี่ยนอกจากจะบิน Line of Sight ได้ 200 กิโลเมตรแล้วเนี่ยเรามีโครงการในอนาคตที่จะขยายพิสัยการบินให้ถึง 2,000 กิโลนะครับโดย
10 เท่าเลยนะครับผม
ใช่ครับเพราะว่าสามารถที่จะบังคับได้ด้วย SATCOM ฮะขยาย
อ๋อก็คืออ๋อโอเคเราเคยบูรณาการเรื่องระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมเข้ามาด้วยใช่ไหม
ครับ ครับครับครับคือเราอาจจะไม่ได้บินถึงระยะ
ขึ้นมา
2,000 แต่เพียงแต่ว่าต้องตอกย้ำในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ขีดความสามารถของอากาศยานไร้คนขับของไทยเรานะครับว่าสามารถทำได้
ใช่คือถ้าเกิดสมมติมองว่ามันบินได้25 20ชั่วโมง แล้วก็ระยะสื่อสารเหมือนดาวเทียมมันก็เหมือนไม่จำกัดจริงไหมฮะดังนั้นหมายความว่าบินจากเชียงใหม่ลงไปสุไหงโกลก
ครับ
ก็ยัง
ครับ
เฉยๆสบายๆได้เลย
ใช่ครับเราก็สามารถที่จะทำได้ครับ
ครับผมดังนั้นก็หมายความว่าจริงๆมันคือเป็นตัวที่แบบบิน loitering บิน transfer ถ้าอย่างเงี้ยภารกิจพวก การสำรวจต่างๆเนี่ยอย่างของมุดภารกิจอย่างของทรที่ใช้
ครับ
UAV ในการก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหม
ครับ ทำได้เหมือนกันครับเพราะตัวนี้จะทนแรงลมที่เลเวล5เลย ครับ
ระดับ5 เรื่องไฟที่แรงมากเลยนะ
ครับ แรงมากครับผม
แรงว่าถ้ามันต้องบินสู้ลมได้ระดับหนึ่งใช่ไหม
ครับใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ครับ ทำความเร็วก็ต้องได้เหมือนกันด้วยใช่ไหมอย่างอันนี้คือสังเกตว่าเราตัวเราเนี่ยเอทิลเนี่ยผมไม่เห็น
ครับ
UAV เล็กๆเลย
ครับ
ไอ้พวกตัวลำเล็กๆเราไม่ได้ทำเราไม่ได้สนใจเลยใช่ไหมคือ
ครับคือที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานนะครับกับทางกองทัพบกในการส่ง UAV
ครับ
เป็น VTOL นะครับ VTOL ครับ
อ๋อวีขนาดเล็กใช่ไหมเออ
ขึ้นลงแนวดิ่งเป็น UAV ปรับการยิงปืนใหญ่
อ๋อโอเคนี่ก็ใช้เหมือนกัน
นะครับ ครับ ใช่ฮะแต่ว่าก็อาจจะยัง ไม่ผ่านการคัดเลือกของทางกองทัพนะครับอาจจะมีบางจุด
ครับผม ก็มันเป็นเรื่องของดุลพินิจของกองทัพเขาใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ฮะอาจจะมีบางจุดที่เราจะต้องปรับนิดนึงเพียงแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกดีใจที่
ครับ
คุณลักษณะทั่วไปที่เป็นคุณลักษณะหลักเนี่ยเราสามารถที่จะ
ปกติ เข้าไปแข่งขันได้
ทำผ่านได้หมดใช่ครับครับ
คืออย่างน้อยคือแบบว่าโอเคยังไม่เลือกแต่ว่าอย่างน้อยคืออยู่บนเวทีแล้ว
ใช่ครับแล้วก็ได้ข้อแนะนำครับติชมมาเราก็จะนำไปปรับนะครับ
ใช่ไหม ได้ครับผม
กับทาง Product ของเราในอนาคตครับผม
อันนี้คือตัวอย่างภาพไอ้ตัวสเปคกับ DP 20A นั่นเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับใช่ครับ
ครับอ๋อโอเคเนี่ยปีก 13.4 ขึ้นเมตรขึ้นมา14 เกือบเกือบ14
ครับ
เมตรขึ้นมา
ครับ
ความเร็ว 180 กิโลก็ไม่ maximum 250 ก็ไม่น้อยนะครับผม
ครับใช่แล้วฮะ
ใช่ไหมเพราะเกิดเทียบ UAV ผมดูในงานหลายๆอันเนี่ยสเปคคือก็ไม่ได้เป็นรองใครเลยล่ะ
ครับ <laughs> ครับผม
เออ ครับผมถ้าอย่างเงี้ยมีความ payload ขึ้นมา payload ของขึ้นมารวมกันรวม missile ปีกฝั่งละ4นัด8นัดก็อำนาจการโจมตีก็สูงอยู่ถ้าใช้ลบ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่
มาได้ทีนี้ถ้าเกิดเป็นตัว product เนี้ยงั้นสมมติผมไหมแล้วอยากจะถามถึงอนาคตอีกสั้นๆอีกนิดหนึ่งว่าแล้วใน
ครับ
next step ของ ATIL เนี่ยเรามีแผนเรามองตลาดตรงไหนอะไรเป็นพิเศษไหมหรือ UAV รุ่นไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ครับ คือครับ ครับ นอกจากจะมุ่งเน้นตลาดในประเทศแล้วนะครับ ATIL เองเนี่ยก็ได้ขอ BOI
BOI อ๋อ
เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีความพร้อมที่จะส่งออกไปที่ตลาดต่างประเทศนะครับตอนนี้ก็
อืมอืม ครับ อืม
มีรายการผลิตนะครับแล้วก็เตรียมที่จะหาลูกค้า
ครับผม
ที่มีความสนใจนะครับซึ่งตอนนี้
อันนี้ก็ต้องไปเปิดตลาดต่างประเทศใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็อาจจะต้องมุ่งหวังในเรื่องของการสร้างชื่อเสียง
ครับ
ให้ประเทศไทยนะครับว่าเราเองก็มีเทคโนโลยีแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่
ได้ มีความพร้อมนะ
มีความพร้อมใช่ครับใช่
ครับ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยสมมุติเอาส่งท้ายว่าถ้าเป็นผ่านได้ BOI แล้วใช่ไหมครับแสดงว่าเราก็ต้องได้สิทธิประโยชน์อะไรต่างๆคืออุตสาหกรรมประเภทมันก็พอจะมีอะไรเกื้อหนุนบ้างใช่ไหมอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทางภาครัฐนะครับที่ให้โอกาสนะครับในเรื่องของการร่วมทุนนะครับโดยพระราชบัญญัติร่วมลงทุนกับภาครัฐปี 2562 นะครับซึ่ง
อ่าครับ
ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนการส่งเสริมนะครับให้อุตสาหกรรมของไทยเนี่ยได้มีการเติบโตไปอีกระดับหนึ่งโดยเฉพาะอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
ครับ ครับ ใช่คือถ้าเกิดเทียบในต่างประเทศมันอาจจะนานแต่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศในบ้านเราเนี่ยมันก็ยังใหม่มากมันเหมือนกับมันยังเด็กอยู่เลยอะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ
ขึ้นมาดังนั้นหมายความว่าการที่เราได้
ครับ
BOI ได้สิทธิประโยชน์อะไรบางอย่างขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับเพิ่มโอกาสในการแข่งขัน
ครับครับ ครับ
ขึ้นมาเพราะว่าเรากำลังจะต้องไปเผชิญคลื่นลมโลกภายนอกพอสมควรจริงไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ถ้าอย่างเงี้ยแต้มต่อมีอะไรที่อยากว่าถ้าอยากจะฝากถึงคนอื่นหรือว่านโยบายอื่นมีอะไรที่อยากจะให้เพ่งเล็งหรือเพิ่มเติมอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ครับ ครับก็เหมือนกับทางผู้ประกอบการของไทยในหลายๆท่านหลายๆบริษัทนะครับก็คือการได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐนะครับในโอกาสที่เข้าไปร่วมแข่งขันก็ดีหรือว่า
ครับ
มีโอกาสในเรื่องของการให้การสนับสนุน
ครับ
นะครับเพราะว่าในเทคโนโลยีของเราเนี่ยอาจจะยังใหม่นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับทางต่างประเทศที่เขามีประสบการณ์มาอย่างยาวนานเนี่ยบางครั้งมัน
มันก็เสียเปรียบอะเนอะ
อาจจะไม่มันจะเสียเปรียบใช่ไหมฮะแต่ทีเนี้ยถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนเริ่มต้นในประเทศไทยเนี่ยการที่จะออกไปสู่ตลาดต่างประเทศเนี่ยเขาก็ต้องถามเราก่อน
ใช่ ยิ่งยาก ครับ
คุณประจำการในประเทศหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็
ใช่ มันเหมือนน้ำมันหยดแรกอะเนอะขึ้นมาที่จะทำให้เครื่องจักรของอุตสาหกรรมเนี่ยมันเดินได้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็เราก็ต้องพัฒนาตัวเราให้ ก้าวไปใกล้กับต่างประเทศนะครับเพียงแต่ว่าในประเทศเราเองเนี่ยก็ต้องฝากทางด้านเหล่าทัพต่างๆนะครับหรือว่า
ครับ ทำตัวให้แข็งแรงด้วยขึ้นมาว่าโอเคอุตสาหกรรมมันมีอยู่นะ
ครับใช่ ครับครับให้มองพวกเรานิดนึงนะครับแล้วก็
ครับผม <laughs> ได้ครับผม
แนะนำติชมครับเราก็พร้อมที่จะพัฒนาให้ของมีคุณภาพมาตรฐานตามที่กองทัพต้องการอยู่แล้วครับ
ครับ ได้ครับผมโอเคเป็นประโยชน์มากเลยครับขอบคุณครับผมทางบริษัทเอทิลด้วยเหมือนกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับคุณเปรมครับสวัสดีครับ